วัสดีค่ะมะปรางนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง momochan วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปซิ่งกับกระบะคันนี้เลย เป็นของแม่เราเอง วันนี้นะคะเรามีครีเอทีฟประจำช่องใหม่ก็คือออปป้า
สวัสดีครับตองครับผม
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปแบบซิ่งกระบะขึ้นดอยที่แบบสวนของแม่ของเราเองทำอาหารว่าในป่านะทุกคน เราไปกันเลยจ้า ไปกันเลย เราจะไปซิ่งนะทุกคน ไปกันเลย ยังยังไม่ได้ใส่เข็มขัด ตอนเนี้ยคือปากแม่น่ะไปดูดิไม่มีสีเลยอ่ะแล้วก็จะต้องแบบทาลิปใช่ป่ะจะแบบจะได้สวยๆมันจะขับรถแล้วก็ให้แม่ทาลิปนะทุกคนสามสองหนึ่ง
ใส่ลิปกันนะคะ
เราจะซิ่งแล้วนะทุกคน
โอ้ตัวซิ่งเกินไงหรือว่าอ๋อ อะไรจะซิ่งขนาดนี้เนี่ย
อันนี้คือแบบเส้นที่แบบดีเราไม่ไปเส้นที่แบบขรุขระเราจะไปเส้นนี้นะทุกคนสำหรับเราอ่ะต้องแบบอะไรที่มันยากๆไว้ก่อน
ฉัน adventure มืด
เฮ้ยแม่ลูกค้าผมเป็น
อ้าว
ต้องแม่เขาเลย
ลงมา
ตอนนี้มันอันตรายนะทุกคนเราจะขอเปลี่ยนคนขับอุ้ยแต่ทางมันยากจริงดูดิมันคือป่าหมดเลยนะเฮ้
โอมินไปเลย
โห ไปแล้วไปแล้ว โอ้ my god
สุดยอดไหม
ทุกคนตะกี้คือแบบลุยป่าของจริงอะตื่นเต้นไหม
เถื่อนเถื่อนจริงเหรอ
วันนี้แม่อนุญาตทุกอย่างใช่ปะ
อนุญาตทุกอย่างให้ขายเลยใครต้องการซื้อไม้ก็ขายได้นะ
ตามเบอร์นี้เลยนะคะทางง่ายๆเราไม่ไปเราไปทางยากๆดู นี่คือผลงานของเราเยอะมาก โอเคนะทุกคนเราก็มาถึงแล้วใช่ปะ part ที่แล้วอ่ะเราอยู่สวนของย่าใช่ปะแต่วันนี้เราอยู่ที่สวนคุณแม่นะคะเดี๋ยวเรามาสำรวจกันซิว่าที่เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะสองข้างทางเนี้ยจะเป็นต้นไม้ยมหอมแล้วก็ต้นขนุนต้นขนุนรู้จักปะผีขนุนรู้จักปะมีผีนะเชื่อปะ
เชื่อก็ได้
นี่นะคะบ้านบ้านเนี้ยคือแบบหลายสิบปีแล้วนะบางครั้งแม่ก็มานอนนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอาไว้ตั้งแคมปิ้งกินอะไรกันว่าโควิดใช่ปะเราแบบไปเที่ยวไม่ได้เราก็ต้องแบบเข้าป่า ตอนนี้คือมีโครงการกำลังปลูกทุเรียนนะปลูกทุเรียนไปแล้วสามปีได้แล้วนะทุกคนทุเรียนอ่ะปลูกยากมากแบบดูแลดีๆจะให้โอป้ากระโดดนะโอเคไหม
ใจเย็นครับ
<laughs> นี่เหมือนแกรนด์แคนยอนปะเหมือนนะถ้าลงไปก็คือเปียกอะแต่ว่าไม่ตายเพราะว่าน้ำมันยังไม่ลึก เรามาดูกันดีกว่าว่าพี่ชายกำลังทำอะไรอยู่ซ่อมปั๊มน้ำนะทุกคนจริงๆแบบเรื่องแค่นี้ปังก็ทำได้คือแบบง่ายๆซ่อมปั๊มน้ำ
ต้องทำให้ดูแล้ว
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยได้ ได้แล้วนี่คือพี่แลมโบ้นะคะ
สวัสดีครับเนาะ
<laughs> เฝ้ามากี่ปีแล้วครับ
โอ้ไหลแล้ว แต่ก่อนนี่ตัวน้อยๆอยู่นี่
เฝ้ามาเยอะแล้ว ไปที่อื่นกัน
แม่ไม่ใส่กับ
ตอนนี้หิวแล้วทำอาหารกินกันเถอะค่ะทุกคน
เอานะครับทุกคนคือวันนี้ตั้งใจจะมาทำอาหารที่สวนเนี่ยครับดูวัตถุดิบ เดี๋ยวตอนนี้พี่มะปรางไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราจะเอาวัตถุดิบพวกนี้ไปซ่อนกันครับทำธรรมดามันง่ายกันไปไง <laughs> โอเคเสร็จไปแล้วหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราไปซ่อนมะละกอกัน เดี๋ยวรอพี่มะปรางเข้าห้องน้ำเสร็จไปแกล้งเขาโอเคครับรอดูกันครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันของอยู่ไหนอะ
เซอร์ไพรส์
อะไรอะ
เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราแอบเอาวัตถุดิบไปซ่อนกันนะครับเดี๋ยวเราให้พี่มะปรางหาวัตถุดิบกันนะครับผม
หาวัตถุดิบจะรู้ได้ไง
อืมเดี๋ยวมีคำใบ้ให้โอเคครับเราดูครับสี่จุดจุดแรกเนี่ยหาอะไรที่มันเป็นเหล็กๆแล้วก็สูงๆอะไรหน่อยๆอ่ะ
โอเคได้ได้ได้ เหล็กๆสูงๆหรอนี่ไง อยู่นี่ นี่มันง่ายมากเลยทุกคนนี่คือมะละกอนะคะหรือภาษาเหนือเรียกว่าบักกุ้ยเตดหรือว่าภาษาอีสานเรียกว่าบักฮุงนะเย่ได้มาแล้วเดี๋ยวอันต่อไปดีกว่า
ส่วนผสมมันอะให้กำเนิดสิ่งนี้ขึ้นมา
ให้กำเนิดสิ่งนี้ขึ้นมาต้นมะละกอตะกี้เราเดินผ่านต้นมะละกอมาตรงนั้นแน่นอน
อ๋อ
อะไรเนี่ยข้างในมีแตงกวาเจอแล้วนะคะ สองจุดแล้วเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลย
อ่ะต้นไม้ที่เป็นชื่อของลูกเจ้าของสวนอะ
ต้นมะปราง
ข้างๆบ้านบ้านสวนนะซ้ายมือแหละลองหาดู
ทางซ้ายของบ้านเป็นชื่อต้นมะปรางไปไปเลยครับ เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห หมูสามชั้นมาออกที่ต้นมะปรางนะทุกคนได้สามที่แล้วที่ต่อไป พี่เห็นแล้วโห นี่คือวัตถุดิบสุดท้ายโอเคเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันดีกว่าครับ ทุกคนตอนนี้ก็คือเราลืมน้ำตาลไม่มีน้ำตาลเราต้องไปซื้อ เราได้น้ำตาลชากับน้ำตาลปี๊บมาแล้ว ทุกคนตอนนี้นะคะปังจะโชว์ฝีมือตำส้มตำนะคะดูพริกซะก่อน นี่ เอาออกนิดนึง จะใส่กระเทียมนะทุกคน นี่คือสูตรของ momochan นะคะ ใครอยากจะกินก็มาได้พกละสองบาท ใส่น้ำปลาแค่นี้ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ โอ้ยโอ้ควันควัน
อืมควัน
นี่มะนาวสดๆจากธรรมชาตินะคะ อุ้ยใส่ไปเลยมะนาวทั้งลูก อุ้ยทุกคนดูปูดิ ว้าว อันนี้คือปูเค็มนะทุกคน สวัสดีครับ ผมชื่อปู ใส่ไปเลยหนึ่งตัว น้ำปลาร้าเราจะใส่แค่นิดเดียวพอ จะใส่มะเขือเทศก่อนนะคะทุกคนนี่ น่ากินไหม โอเค แล้วก็ใส่มะละกอหนึ่งกำมือ
อืมอร่อยเหมือนกันเลยครับเนี่ย
อร่อยเห็นปะ
อืม อืมอืมอืมโอเคโอเค อร่อยอร่อยฝีมือลูกก็โอเค ครั้งแรกทำส้มตำให้แม่กินอร่อยอร่อยใช้ได้
มาแล้วครับ
ทุกคนตอนนี้อาหารเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีส้มตำหมูย่างหมี่ผัดกับกระเทียมเจียวนะมะม่วงสุกนะคะ แบบหวานมากข้าวมันไก่กับข้าวหมูกรอบเอาแบบนั่งท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้เลย โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินข้าวกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย